มีหลายคนนะครับสอบถามเข้ามานะครับเรื่องที่นะครับทนายอนันตชัยเนี่ยนะครับไปยื่นสอบนะครับยุบนะครับไปยื่นร้องเนี่ยยุบสมาคมของศรีสุวรรณเนี่ยเอ๊ะทำไมมันไม่มีข่าวคราวเลยทำไมมันเงียบจังทำไมไม่เห็นมีข่าวอะไรออกมาเลยตกลงยุบหรือไม่ยุบเนี่ยซึ่งก็แน่นอนครับผ่านมาเป็นเวลายาวนานแล้วนะครับยาวนานแล้วว่า ทำไมถึงไม่ได้มีการข่าวเรื่องนี้ออกมานะครับล่าสุดนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามีความเคลื่อนไหวนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทนายอนันตชัยนะครับทนายอนันตชัยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้นะครับมีการที่ทนายอนันตชัยเนี่ยไปร้องที่อธิบดีกรมการปกครองเนี่ยนะครับที่กรมการปกครองเนี่ยให้นะครับร้องสอบยุบสมาคมของศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยตามที่เราทราบข่าวนะครับทนายอนันตชัยเนี่ยเองก็ได้หอบเอกสารนะครับหลักฐานต่างๆนะประมาณ8ลังนะครับเอาไปให้ทางนะครับ กรมการปกครองเนี่ยพิจารณาเรื่องการร้องยุบนะครับสมาคมของศรีสุวรรณก็เป็นเวลาประมาณ7เดือนนะครับ7เดือนแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ายังไม่มีอะไรข่าวออกมาเลยว่ายุบหรือไม่ยุบหรือยังไงนะครับล่าสุดนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวจากนะครับทนายอนันตชัยนะครับทนายอนันตชัยนะครับยื่นสอบอธิบดีกรมการปกครองเลยครับตอนนี้นะครับทนายอนันตชัยนะครับยื่นสอบอธิบดีกรมการปกครองร้องยุบสมาคมศรีสุวรรณ7เดือนไม่คืบ ก็คืออย่างที่เราทราบนะครับว่า7เดือนแล้วนะครับไม่คืบไม่แน่ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงไม่มีความคืบหน้าก็ถ้ากรมการปกครองคิดว่าเฮ้ย สิ่งที่ทนายอนันตชัยไปร้องเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นความจริงจะไม่ยุบก็คือประกาศออกมาเลยว่าโอเคไม่ได้ยุบนะเพราะว่า หลักฐานไม่เพียงพอหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่อันนี้เงียบหายนะครับ ทนายอนันตชัยนะครับทนายอนันตชัยเนี่ยยื่นสอบอธิบดีกรมการปกครองหลังร้องยุบสมาคมศรีสุวรรณ7เดือนไม่คืบโวยทำงานล่าช้าเสรีพิสุทธิ์เผยเชือดสนธิยา2คดีก็จริงๆนะครับ7เดือนแล้ว7เดือนแล้วนะครับ7เดือนแล้วอธิบดีกรมการปกครองทำอะไรอยู่ครับทำไมนิ่งเฉยทำไมปล่อยแบบนี้นะครับไม่มีอะไรออกมาเมื่อเวลา 8:30 น.ของวันที่ 14 ธันวาคม 65 ที่รัฐสภาทนายอนันตชัยชัยเดชนะครับทนายฟาร์ม ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.ปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรหรือปปช.เนี่ยครับ เพื่อให้ทำการตรวจสอบและดำเนินคดีกับอธิบดีกรมการปกครองและเจ้าหน้าที่นะครับหลังจากไม่ยอมเพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณจันยาคือวันนี้นะครับเมื่อทำการไปยื่นร้องสอบทำไมไม่มีการแจ้งไม่มีการ แถลงผลหรือว่าโอเคไม่มีหลักฐานไม่ครบอะไรก็ว่ากันไปครับแต่เงียบนิ่งเฉยเนี่ยมา7 เดือนมันเพราะอะไรนะครับ ทนายอนันต์ชัยกล่าวว่าตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายนนะครับตั้งแต่วันที่ 6 ที่ตนยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมการปกครองให้ตรวจสอบนายศรีสุวรรณจันยาจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 7 เดือนแล้วกรมการปกครองและเจ้าหน้าที่ยังทำงานล่าช้าแบบเต่าคาน ที่ผ่านมามีประชาชนสอบถามความคืบหน้าเข้ามาเป็นจำนวนมากแต่ตนนะครับขี้เกียจตอบปัญหา ตอบนะครับปัญหาว่าสมาคมของนายศรีสุวรรณจะถูกถอดถอนเมื่อไหร่มองว่าการกระทำของนายศรีสุวรรณก่อให้เกิดความเสียหายให้กับผู้ร้องเรียนจำนวนมากนะครับ บางคนมีตำแหน่งนะครับหน้าที่ในราชการถูกนายศรีสุวรรณร้องเรียนจนต้องถูกออกจากราชการและสุดท้ายเมื่อมีการสอบสืบสวนสอบสวนตั้งคณะกรรมการสอบวินัยแล้วไม่มีความผิด แต่เขาต้องเสียอนาคตไม่สามารถที่จะแก้ไขอย่างไรได้นะครับเรื่องนี้ก็เงียบหายไปนายอนันตชัยกล่าว นายอนันตชัยกล่าวว่าผู้ร้องเรียนแต่ละคนมีผลกระทบที่ได้รับคือการไม่มีอาชีพและไม่มีเงินชื่อเสียงย่อยยับทั้งนี้องค์การนะครับสมาคมนะครับองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็เป็นห้องแถวเล็กๆไม่มีป้ายและนายศรีสุวรรณก็ทำงานเพียงคนเดียวไม่มีการประชุมแม้แต่ครั้งเดียวทั้งการประชุมสามัญวิสามัญและการประชุมเลือกคณะกรรมการงบดุลก็ไม่มีการส่งอย่างไรก็ตามตนรวบรวมหลักฐานและเสนอสำนวนไปยังอธิบดีการปกครองถึง8แฟ้ม แต่ผ่านมานะครับหลายเดือนก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับ นายอนันตชัยกล่าวว่าล่าสุดที่นายศรีสุวรรณร้องเรียนคือเรื่องการยุบนะครับพรรคเพื่อไทยซึ่งมีกระดาษไม่กี่แผ่นตั้งข้อสงสัยว่าทำไมถึงไม่ตรวจสอบนะครับนายทุนจีนสีเทาซึ่งเป็นประเด็นมากกว่า การร้องเรียนของนายศรีสุวรรณมี2อย่างคือร้องตีชิงคือร้องกันเอาไว้ไม่ให้คนอื่นมาร้องเรื่องก็เงียบหายไป2คือการร้องจริงแต่ไม่ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงฟังไม่ได้สับจับมากระเดียด ทนายอนันตชัยย้ำว่าคนถูกร้องเรียนนะครับคนถูกร้องนะครับเสียหายมาก นอกจากนี้ยังกระทบไปถึงญาติเพื่อนฝูงและผู้บังคับบัญชาเสียหายไปทั้งระบบในปีที่แล้วนายศรีสุวรรณร้องเรียนเรื่องส่วนตัวถึง353เรื่อง มองว่าการร้องเรียนไม่ใช่ร้องตะพึดตะพือตอนนี้ตนมีความเหลืออดกับการกระทำดังกล่าว นะครับจึงยื่นหนังสือต่อนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ให้ตรวจสอบหากพบว่ามีการละเลยต่อหน้าที่ให้ดำเนินคดีกับอธิบดีกรมการปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อเป็นตัวอย่างของการทำงานล่าช้า อันนี้เป็นสิ่งที่เห็นด้วยอย่างมากๆนะครับอย่างมากๆเพราะรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยงานของรัฐเนี่ยทำงานได้อย่างล่าช้ามากนะครับล่าช้ามากหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องล่าช้าขนาดนี้อย่างกับอันเนี้ยนะครับที่ ทนายอนันตชัยไปร้องเนี่ย7 เดือนแล้วครับไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ด้านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่าขอบคุณทนายอนันตชัยพร้อมกับระบุว่า7 เดือนแล้วที่ยังไม่ได้รับคำตอบจากกรมการปกครอง ตนมองว่าไม่ควรใช้เวลานานแบบนี้กรมการปกครองทำงานล่าช้า ซึ่งหากเป็นตามวิสัยของคนไทยที่เฉื่อยชา นะครับอย่างคุณศรีสุวรรณท่านก็เห็นอยู่แล้วไปยื่นร้องเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้มีเอกสารประกอบหลักฐานแบบนี้ไปยื่นหนังสือนะครับใบเดียว2ใบกล่าวหาเขาโดยแล้วอ้างนะครับแล้วโดยอ้างสิทธิตามรัฐธรรมนูญแต่ไม่คำนึงถึงความเสียหาย ของใครบ้าง แล้วตัวเองก็ยอมรับกับสื่อทุกเวทีแล้วว่าได้รับค่าตอบแทน รับเข้าส่วนตัวไม่ได้เข้าสมาคมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าว พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่าลักษณะดังกล่าวเป็นการหากินที่ไม่สุจริตหากนายศรีสุวรรณเป็นข้าราชการก็ตายไปแล้วนะครับเพราะมีเรื่อง วินัยตอนนี้ตนยื่นร้องสอบนายศรีสุวรรณไปแล้ว ไปแล้วนะครับปีกว่าเหมือนกันนะครับยื่นไปแล้วนะครับว่าเหมือนกันแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าพี่น้องประชาชนก็ถามว่าทำไมไม่ได้ดำเนินการสักทีมันซ่าเหลือเกินผมขอเรียนว่ามันไม่ได้อยู่ในอำนาจของผมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังกล่าวว่านายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ก็ชอบยื่นร้องเรียนเช่นเดียวกันและพยายามหาผลประโยชน์จนตนได้ฟ้องนายสนธิยาไป3คดีมี2คดีที่ยอมรับสารภาพจนมุม ก็ต้องบอกเขานะครับว่าเรื่องนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าสงสัยมากนะครับว่าทำไมนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐถึงยังปล่อยให้นายศรีสุวรรณจรรยาและนะครับสมาคมนายศรีสุวรรณเนี่ยอยู่นะครับซึ่งมีการร้องเรียนไปตั้งแต่วันที่นะครับ3 มิถุนายนนะครับ3 มิถุนายนเนี่ย2565นี่ก็ผ่านมา7 เดือนแล้วทำไมไม่มีอะไรคืบหน้าถ้าวันนี้กรมการปกครองคิดว่าเอกสารหลักฐานที่ทนายอนันตชัยไปยื่นเนี่ยแล้วมันไม่สามารถที่จะเอาผิดหรือไม่สามารถที่จะยุบสมาคมได้ก็ออกมาชี้แจงออกมาบอกเลยครับว่าโอเคเป็นเพราะแบบนี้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  ถึงได้ยุบไม่ได้แต่นี่เงียบหายมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรนะครับแน่นอนครับก็หลายๆคนสงสัยหลายๆคนก็อยากสอบถามก็วันนี้นะครับเอาความคืบหน้ามาฝากนะครับว่าทนายอนันตชัยเนี่ยได้ยื่นสอบอธิบดีกรมการปกครองนะครับร้องยุบสมาคมเสรี ศรีสุวรรณเนี่ย7 เดือนไม่คืบดีครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนะครับอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยไม่ยอมนะครับเรื่องของไม่ยอม ยุบสมาคมของศรีสุวรรณก็เอาผิดนะครับอธิบดีกรมการปกครองไปเสียเลยจะได้รู้กันไปว่าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ทำงานนะครับไม่ได้ ทำงานแบบเต็มที่ นะครับไม่ได้ทำงานแบบเต็มที่ไม่ได้ทำงานคุ้มกับเงินเดือนที่ได้รับก็สมควรที่จะโดน ครับโดนดำเนินคดีเสียเองแบบนี้แหละครับเพราะว่าประชาชนนะครับก็สงสัยและประชาชนก็มีการถามเรื่องนี้มาเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะที่ทนายอนันตชัยเนี่ยไปยื่นสอบเนี่ยไปยื่นร้องในยุบสมาคมทำไมยุบไม่ได้เหรอหรือยังไงไม่มีข่าวอะไรคืบหน้าไม่มีอะไรออกมา7 เดือนแล้วนะครับพวกคุณทำอะไรกันอยู่ครับนะครับกรมการปกครองอยากจะถามว่ากรมการปกครองเนี่ยทำอะไรกันอยู่ทำไมถึงไม่รีบดำเนินการเรื่องนี้นะครับเพราะเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการตอบมาเลยครับถ้าไม่สามารถยุบได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตอบมาเลยแต่ถ้ายุบได้ก็รีบดำเนินการไม่ใช่ปล่อยให้เวลาผ่านมา7 เดือนแล้วนะครับมันยากนักเหรอ มันยากนักเหรอครับนะ นี่เลยครับการทำงานของข้าราชการคุณไม่อายบ้างเหรอครับว่านั่งมา7 เดือนเนี่ยกินเงินเดือนมาเนี่ย7 เดือนเนี่ยไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ มันงานมันเยอะขนาดนั้นมันเลยเหรอ วันๆทำอะไรกันบ้าง นะครับ ทำงานให้คุ้มค่าเงินเดือนที่ตัวเองได้รับหน่อยครับนะครับข้าราชการทั้งหลายฝากไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับผม